ถ้าเราไม่อดทนเพื่อความสำเร็จใช่ไหม เราก็จะต้องอดทนเพื่อความลำบากอยู่ดี คำนี้ไม่เกินจริงเลยนะ แต่ก่อนอะมิมก็มาจากครอบครัวที่แบบลำบากลำบากลำบากกันแบบไม่มีอันจะกินอะเอาง่ายๆ มิมก็พอระยะเวลาผ่านมาใช่ไหมมิมก็ทำงานหนักมากเลยนะ ตอนนั้นอะทำงานโรงงานแบบโอ้โหแบบเหนื่อยแบบโหเหนื่อยสุดชีวิตอะทำงานทั้งเช้าทั้งดึกทำแบบไม่มีวันหยุดอะทำทั้งปีอะเอาง่ายๆต่อให้จะเป็นแบบวันหยุดสงกรานต์อะไรงี้นะมิมไม่เคยหยุดกับเขาเลยนะพอวันหยุดปุ๊บมิมก็จะไปหาทำงานเสริมแบบไปหาทำงานบ้านทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทำไปทั่วทำทุกอย่างเอาง่ายๆแล้วทีนี้ไม่สวยเลยแล้วทีนี้มันก็ทำให้มิมรู้ว่าตอนนั้นน่ะ <laughs> มันก็ทำให้มิมรู้ว่ามันเหนื่อยจังเนาะ <laughs> โคตรเหนื่อยอะแบบเหนื่อยแบบสุดชีวิตอะ เหนื่อยเหมือนแบบร่างกายมิมพร้อมจะหลับตลอดเวลาเอาง่ายๆมิมนั่งทำงานก็จะหลับเดินไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยเหมือนแบบพร้อมหลับในอยู่ตลอดเวลาเอาง่ายๆคือถ้าเวลาเบรก5นาที10นาทีตอนที่ทำงานโรงงานนะมิมสามารถหลับได้เลยอะเพราะว่าแบบหลับได้ตลอดเวลาเพราะว่ามันร่างกายมันไม่ไหวจริงๆมิมทำงานทั้งวันทั้งคืนอะคือทำงานตอนกลางคืนด้วยทำงานตอนเช้าด้วยอย่างเงี้ยตอนเช้าก็ทำงานเสร็จก็แล้วแต่เนาะบางทีก็6โมงบางทีก็ทุ่มนึง2ทุ่มแล้วแต่ว่ามีโอหรือเปล่าแล้วมิมก็ไปทำงานกลางคืนพอทำงานตอนเช้าเสร็จนะมิมก็ไปทำงานกลางคืนต่อก็ตั้งแต่ตอนที่เลิกงานตอนเช้ามาก็ลากยาวเลยบางทีก็ทำจนถึงเที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3บางวันก็ตี 5ตี 5 ครึ่ง6โมงอะไรเงี้ยบางทีไม่ได้นอนเลยนะพอเช้ามาเสร็จก็ต้องไปทำงานตอนเช้าอีกคืออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบว่างีบหลับไปประมาณ15นาที20นาทีครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ต้องไปทำงานตอนเช้าอีกอะทำแบบเนี้ยมาเรื่อยๆเป็นปีจนร่างกายมิมนะแบบพร้อมจะหลับตลอดเวลาคือแบบมันเหนื่อยมากมันเพลียแล้วทำงานกลางคืนก็ต้องมีกินเหล้าด้วยทำงานเสิร์ฟทำอะไรเงี้ยก็กินเหล้าเพราะว่าเราอยากได้ตังค์ใช่ไหมโอ้โหแล้วแบบร่างกายคือพัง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 มากแล้วทีเนี้ยตอนนั้นน่ะมันทำให้มิมรู้อย่างหนึ่งว่าอะไรรู้ปะเหนื่อย <laughs> โคตรเหนื่อยอดทนเต็มที่แล้วทีนี้พอระยะเวลาผ่านมาใช่ไหมจนตอนเนี้ยมิมก็ยังทำงานหนักอยู่นะเว้ย <laughs> มิมชอบทำงานหนักแต่คือมันไม่ได้ทำงานหนักแบบแต่ก่อนเว้ยที่แบบว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่พอกินแบบสมมติค่าแรงเราตอนเช้าวันละ300อ่ะทำกลางคืนด้วยตีทั้งหมดกลมๆเลยนะง่ายๆเลยอ่ะสมมติว่าตีวันละ1,000เดือนนึงก็30,000ถามว่ามันเยอะไหมมันก็เยอะแต่มันก็ยังไม่ได้ถึงขนาดที่แบบว่าอยู่สบายได้อ่ะมันไม่ได้ถึงขนาดที่ว่ามันอยู่สบายได้เพราะตอนนั้นมิมก็ต้องส่งน้องเรียนใช่ไหมค่าโรงเรียนน้องค่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่ามันอยู่สบายได้อะทำงานแบบว่าเกือบตายเลยนะแต่พอระยะเวลาผ่านมามันตอนนี้มิมก็ทำงานหนักเหมือนกันแต่ว่ามันก็เบาลงกว่าตอนนั้นแล้วก็คือแบบว่าอยากจะทำตอนไหนก็ได้อยากจะหยุดตอนไหนก็ได้และที่เนี้ยพอตอนที่มิมมาทำช่วงนี้ใช่ไหม มิมมาทำเหมือนทำธุรกิจของตัวเองอะไรเงี้ยเป็นครูสอนสักใช่ไหมพอมิมทำธุรกิจของตัวเองอะมิมก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเว้ยเรียนรู้เยอะมากเลยอะคือแบบว่าเรื่องการตลาดเรื่องแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะศึกษาพฤติกรรมมนุษย์เรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันมีเรื่องอะไรเยอะมากเลยที่มิมไม่รู้มาก่อนที่แบบว่าไม่รู้ว่ามันจะต้องแบบมีเรื่องแบบนี้บนโลกอะคือไม่เคยรู้มาก่อนอะทีนี้มาศึกษาเรื่องแบบ mindset นู่นนี่นั่นเยอะไปหมดเลยคือมันก็ทำให้มิมแบบว่ายิ่งศึกษาก็ยิ่งตื่นเต้นยิ่งศึกษาก็ยิ่งอยากรู้เว้ยเพราะว่าเราอยากพัฒนาตัวเองอะเราอยากให้ชีวิตเรามันดีขึ้นไปกว่านี้อะเพราะว่าเราเคยลำบากมาใช่ไหมเรารู้ว่าความลำบากมันไม่ใช่เรื่องสนุกอะแล้วทีนี้มิมก็อยากพัฒนาตัวเองไปมากขึ้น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 กว่านี้อีกเว้ยทีนี้พอเราเริ่มพัฒนาตัวเองใช่ไหมการงานการเงินอะไรมันก็เริ่มดีขึ้นทีเนี้ยมิมก็มองย้อนตัวเองกลับไปแต่ก่อนอะ แล้วมันก็ทำให้มิมรู้เลยนะว่าการพัฒนาตัวเองอะมันสำคัญมากถ้าเราไม่อดทนพัฒนาตัวเองเพื่อความสำเร็จเราก็จะต้องอดทนแล้วอยู่กับความลำบากอะ คือไม่ว่าเราจะพัฒนาหรือเราไม่พัฒนานะเว้ยเราก็ต้องอดทนอยู่ดีอะเพราะว่าคนเรามันก็ต้องทำงานใช่ไหมมันอยู่ที่ว่าเราจะทำงานแล้วได้มากหรือทำงานแล้วได้น้อยอะเราจะพัฒนาเพื่อการก้าวหน้าหรือไม่พัฒนาเพื่อการลำบากอยู่กับที่อะไรเงี้ยจุดเนี้ยจริงๆนะเว้ยถ้าทุกคนน่ะรู้สึกว่าไม่อยากพัฒนาตัวเองเลยจะพัฒนาตัวเองไปทำไมอยู่แบบนี้ก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยมิมจะบอกเลยว่าถ้าคุณคิดแบบนี้นะคุณจะใช้ชีวิตอยู่กับความลำบากแน่นอนเพราะว่าถ้าเราไม่ได้พัฒนาตัวเองเพื่อให้เราแบบสำเร็จหรือว่าพัฒนาไปอีกขั้นนึงเราจะต้องจมอยู่กับความลำบากอะเพราะอะไรรู้ปะ โลกอ่ะมันพัฒนาไปเรื่อยๆเว้ยถ้าเราอยู่แบบเนี้ยแล้วคนอื่นเขากำลังพัฒนาแล้วเราไม่พัฒนาอะไรเลยเราก็จะจมอยู่กับที่แล้วคนอื่นเขาจะเพิ่มขึ้นพัฒนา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 ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วคิดดูว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นพนักงานประจำอ่ะสมมติว่าเราเป็นพนักงานประจำแล้วเราแบบว่าไม่มีทักษะอะไรที่แบบเก่งขึ้นดีขึ้นเลยอ่ะแล้วคนอื่นเขาแบบพัฒนาไปเรื่อยๆเหมือนสมมติว่าเราทำงานแบบเป็นอะไรดีเป็นเด็กปั๊มอ่ะสมมติว่าเป็นเด็กปั๊มแล้วกันแล้วเราก็แบบอยู่แบบอย่างนั้นอ่ะไม่ได้พัฒนาไม่ได้อะไรแล้วก็อยู่แบบเติมน้ำมันไปทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนอื่นอ่ะเขาพัฒนาตัวเองอย่างหนักเลยเขาแบบฝึกภาษาแบบพูดอังกฤษได้พูดจีนได้สเปนได้เยอรมันได้สมมตินะคนนึงพูดได้ 3-4 ภาษาเลยแต่ละคนเขาพยายามพัฒนาพยายามแบบ speed ตัวเองอะไรเงี้ยแล้วคุณก็จะยังอยู่แบบเดิมใช่ไหมไม่พัฒนาอะไรเลยอย่างเงี้ยแล้วลองคิดดูว่าคนอื่นที่เขาแบบว่าศึกษาหาความรู้พูดได้หลายๆภาษาในอนาคตอะอีก1ปี2ปี3ปีข้างหน้าเขาก็อาจจะไม่ได้เป็นเด็กปั๊มแล้วนะเขาอาจจะไปเป็นล่ามเขาอาจจะไปเป็นแบบไกด์ทัวร์ท่องเที่ยวเขาอาจจะไปเปิดโรงเรียนสอนภาษาเองหรือว่าเขาอาจจะสอนภาษาออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วลองคิดดูว่าถ้าเขาพัฒนาแล้วเขาไปได้ถึงขนาดนั้นน่ะแล้วตัวเราเองอ่ะอีก1 2 3 4 ปีข้างหน้าเรามีทักษะอะไรไหมที่จะทำให้เราอ่ะก้าวออกจากจุดนี้ถ้าเราไม่อดทนเพื่อความสำเร็จเราก็จะต้องอดทนอยู่กับความลำบากนะเว้ยลองคิดดูดีๆเรื่องเนี้ยถ้ามิมอ่ะเข้าใจ ตั้งแต่สมัยก่อน มันก็จะไม่ทำให้มิมมาเสียเวลาเยอะขนาดนี้นะ แต่ก่อนอะมิมไม่ได้เข้าใจอะไรพวกนี้ไง มิมก็อยู่ไปทำงานเหมือนวัวเหมือนควายอะเอาง่ายๆทำงานเหมือนวัวเหมือนควายชดใช้เวรชดใช้กรรม ก็ทำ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 ไป ถึงว่าวันหนึ่งทำแบบเยอะมากเลยนะมิมเชื่อว่าใครหลายๆคนจะทำแบบมิมไม่ได้อะมิมทำแบบทำทำทำแล้วรู้สึกตัวอีกทีนึงคือโป๊ะไม่เหลืออะไรเลย ขนาดทำงานหนักขนาดนั้นน่ะเราไม่ได้มีความรู้อะไรใช่ไหมเราก็ทำทำทำไปจ่ายนู่นจ่ายนี่ซื้อนู่นซื้อนี่ทำนู่นทำนี่แม่งผ่อนนู่นผ่อนนี่ผ่อนกระจายอะไรหลายๆอย่างแล้วอยู่ดีรู้สึกตัวอีกทีนึงโดนไล่ออกจากงานโดนนู่นโดนนี่ lay off นู่นนี่นั่นงานกลางคืนก็โดนไล่ออกงานเช้าก็โดนไล่ออกเพราะเราทำเยอะเราทำอะไรไม่ได้ดีสักอย่างใช่ไหมตังค์ที่เรามีอย่างเงี้ยเราก็ไปซื้อนู่นผ่อนนี่ผ่อนนั่นสักพักหนึ่งเลิกกับแฟนตอนนั้นโป๊ะอย่างนี้ไม่เหลืออะไรเลยทุกอย่างที่ทำมาคือหมดหมดทุกอย่างเหลือแต่ตัวจริงๆกับเสื้อผ้าอีกไม่กี่ชุดอะ ถ้าเราไม่อดทนพัฒนาตัวเองนะเราก็จะกลับสู่จุดเริ่มต้นได้ง่ายๆเลยถ้ามันเป็นอย่างเช่นมิมตอนนี้ใช่ไหมมิมก็พัฒนาตัวเองมาในระดับหนึ่งไม่ได้ถือว่าตัวเองแบบฉลาดหรือเก่งหรืออะไรเงี้ยนะก็พัฒนาตัวเองมาในระดับหนึ่งตอนนี้มิมก็มีทักษะการพูดหน้ากล้องการขายการทำออนไลน์เป็นช่างสักรู้วิธีการสอนเรื่องภาษาก็รู้บ้างปะปายภาษาอังกฤษ อิตาลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็รู้บ้างเล็กๆน้อยๆถ้าเรียนรู้เพิ่มเติมก็อาจจะสื่อสารได้ดีแต่ตอนนี้ก็แบบเหมือนรู้คำศัพท์เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย พอมิมมีทักษะอะไรพวกเนี้ยตอนเนี้ยถ้าสมมติว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยต่อให้มิมจะแบบดีดโป๊ะและทุกอย่างหายไปหมดอย่างเงี้ยมิมก็จะสามารถขึ้นมาอยู่ในจุดเดิมได้เพราะมิมก็จะเปิดเพจแล้วก็จะขายของนะถ้ามิมไม่ได้เป็นครูสอนสักใช่ไหมมิมก็จะปักตะกร้าขายของอะง่ายๆสมมุติว่าอยากขายอะไรดีเอ้ยอันนี้สวยจังเปิดแล้วก็แต่งหน้าอะไรเงี้ยปักตะกร้าขายอันนี้ต่อให้กำไรชิ้นละบาทอะมิมก็สามารถทำเงินได้แล้วเธอเรื่องนี้สำคัญมากนะทุกคนต้องอดทนพัฒนาตัวเองเพื่อความสำเร็จนะไม่งั้นคุณก็จะต้องอดทนอยู่กับความลำบากจริงๆ